ยนะครับ การหาโดเมนกับ range สำหรับฟังก์ชันที่บอกเงื่อนไข ใช้วิธีกัดจัดรูปตัวแปรนะครับ หาโดเมนของฟังก์ชัน จัด y ในเทอม x นะครับ y ลบ2เท่ากับ root x ลบ4ก็ย้าย 2 มาอยู่กับฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น y เท่ากับ root ของ x ลบ4บวก 2 ตอนนี้ y อยู่เดี่ยวๆแล้วครับ ไม่ต้องไปจัดรูปต่อแล้วนะ พิจารณาในนี้ครับ โอเคไหม พิจารณาที่ใน root ครับตัวแปรอยู่ใน root เพราะฉะนั้นใน root ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0 x ลบ4มากกว่าหรือเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น x มากกว่าเท่ากับ 4 ก็เอาอันนี้มาตอบนะครับ ก็จะเป็นว่าโดเมนของฟังก์ชันนี้จะเท่ากับอะไรครับ ปิด 4 ไปจนถึงเปิด infinity เนาะคงไม่ผ่านมาหลายตัวอย่างละ นักเรียนน่าจะพอจะเข้าใจแล้วเนาะต่อไปหา range ครับ y ลบ2
ใช้ตึกนี้ใช่ปะ
เท่ากับ root x ลบ4โอเคครับ
ห้องสอบแล้ว
ยกกำลังสองสองฝั่งได้เลยนะ อันเนี้ยนะครับ แบบนี้นะครับอ่ะ
เนี่ยเป็นตึกเจ็ด
ก็
ตึกเจ็ด
เป็น y ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ x ลบ4โอเคนะครับ อันนี้ก็กำลังสองสมบูรณ์ครับ หน้ากำลังสองลบนะครับ ตรงนี้เป็นลบ อันนี้ก็เป็นลบ2หน้าหลัง2หน้า ก็คือ 2y หลังก็คือ 2 เพราะนั้นก็จะเป็น 4y บวก y กำลังสอง 2กำลังสอง2กำลังสองก็จะเป็น 4 ใช่ไหมครับ ตัวหลังนะครับ 2 ก็เป็น 4 โอเคไหมครับอ่ะเท่ากับ x ลบ4ก็ย้าย 4 มาไว้ฝั่งนี้ครับ ก็กลายเป็นบวกใช่ไหมก็จะได้ว่า y กำลังสองลบ4 y บวก 8 เท่ากับ x ใช่ไหมครับอ่ะ x เท่ากับ y กำลังสองลบ4 y บวก 8 โอเคครับ ไม่มีตัวแปรอยู่ที่ส่วนไม่ติดรูทแต่อย่าลืมนะครับ อันนี้ผมก็ลืมละ พอยกกำลังสุบอันนี้จะต้องเป็น y มากกว่าหรือเท่ากับ 0จำได้ไหมครับ y มากกว่าหรือเท่ากับ 0 โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น range ของฟังก์ชันก็จะเท่ากับอะไรครับ ปิด 0 ไปจนถึงเปิด infinity รู้สึกทุกตัวอย่างจะตอบเหมือนกันหมดเลยเนาะ